สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดู การจัดทรงนะครับของเอเวอเรสต์นะครับ ที่บางคนเรียกว่าจัดทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบนะครับอันนี้เป็นการมาดูนะครับรูปแบบการตกแต่งนะเพราะว่าคันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ก็ ใส่ชุดแต่งหมดแล้วจริงๆเนี่ยคันนี้เก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะมีไปใส่เบรกอีกนะครับ ก็คือเต็มระบบเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของการจัดทรงของรถคันนี้ก่อนนะครับ ในตัวรถเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านก็จะได้ดูว่าเฮ้ยการตกแต่งอย่างเงี้ยมันแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะ ผมแจ้งก่อนเลยนะครับ มันแต่งได้กับเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับ ก็เผื่อชอบนะครับ ก็ยังไงนะครับ คลิปนี้ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะนะครับรถที่เราเอามาให้ดูก็จะเป็นตัวเอ่อ Everest Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak เนาะก็เป็นตัว ท็อปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะก็เผื่อท่านใดสนใจนะแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าเนี่ยตกแต่งแบบนี้จัดทรงแบบนี้นะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ แม้ว่าจะกำลังจะซื้อรถหรือออกรถไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้ลูกค้าก็ตกแต่งนะรถสีขาวส่วนใหญ่จะตกแต่งสไตล์นี้นะที่เขาจะเรียกกันว่าแพนด้าเรียกแพนด้าเพราะอะไรก็จะเป็นขาวดำ นะครับ จะเป็นขาวดำ บางคนเนี่ยจะแต่งขาวทั้งหมดไม่ wrap ก็ได้ไหมได้ขึ้นอยู่กับชอบนะครับ จะ wrap เปลี่ยนสีทั้งคัน จะ wrap ครึ่งคันอย่างนี้ หรือจะ wrap ท่อนบนอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสไตล์เนี่ยก็จะเรียกแพนด้าเพราะมันจะเป็นขาวดำเนาะอ่ะแล้ววันนี้นะครับชุดแต่งวันนี้ที่ใส่ก็จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับชุดแต่งวิกเตอร์อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับ ชุดแต่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์จะเป็น King Series นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับ เลือกได้คือยังไง เลือกได้ที่จะใส่ชุดแต่งของแบรนด์ไหน นะครับ กระจังหน้านะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ของแบรนด์นั้นๆเนาะบางทีเราใส่ชุดแต่งวิกเตอร์กระจังหน้า King Series กระจังหน้าเดิม กระจังหน้า Ford ก็ได้ จะใส่ชุดแต่ง King Series กระจังหน้าวิกเตอร์อะไรยังไงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราตอนผมเสนอเนี่ยผมจะแยกให้ลูกค้าชัดเจนเลยนะ ชุดแต่ง กระจังหน้าแต่ง เพราะอะไรผมจะไม่ผูกกับลูกค้านะครับ มันไม่จำเป็นว่าผมต้องซื้อทั้งชุดแล้วมันเป็นโปรโมชั่นที่ราคาถูกกว่าไม่จำเป็นนะ เอาที่เราชอบนะครับ เอาที่เราชอบ ผมก็จะเขียนแยกให้ลูกค้าทุกคนที่ผมเสนออยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะก็วันนี้นะครับมาในชุดแต่งวิกเตอร์ทั้งหมดนะครับวิกเตอร์เองก็มีกระจังหน้าหลายตัว นะครับมีกระจังหน้าหลายแบบนะก็ชอบแบบไหนก็จิ้มมาได้เลยนะเพราะแต่ละแบบก็จะมีดีไซน์ความเท่ที่แตกต่างกัน นะครับสเกิร์ตด้านหน้าของวิกเตอร์ก็มีอยู่สองแบบนะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใส่ตัวนี้นะแต่ว่านะครับเราชอบตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้นและการให้สีการทำสีมันก็แตกต่างกัน นะครับอย่างคันนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะจะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับที่เป็น วี สอง แต่เขาก็มีการทำสีที่ ต่างกันออกไปเพราะโดยปกติในชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยนะครับตรงที่เป็นสีขาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ยตรงกลางรอบกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยไล่ลงมาเนี่ย ทุกคนก็จะทำเป็นดำเงาใช่ไหมครับเนี่ยไอ้เส้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นดำเงาเนาะเส้นในเนี่ย นะครับเนี่ยพวกเส้นในเนี่ยนะก็จะเป็นดำเงานะครับอย่างคันนี้ลูกค้าก็ต้องการความสว่าง นะครับให้มันมาก ลูกค้าก็ทำตรงขอบนะครับให้เป็นดำเงาแล้วก็ชายล่างให้เป็นดำเงานะครับโดยการทำให้สีขาวมันดูเยอะขึ้นนะมันก็จะดูไม่ดูทึบจนเกินไปอย่างเงี้ยเราสามารถออกแบบได้เห็นไหมหรือถ้าเกิดบางคนบอกว่า ก็พี่ไม่อยากได้ดำเลยพี่อยากได้สีเทากาไฟซึ่งมันเป็นสีเหมือนกระจกมองข้างพี่ก็แจ้งเท่านั้นเองนะครับอะไรที่ผมทำให้ได้ผมทำให้หมดนะครับอ่ะอันนี้ก็คือชุดแต่งวิกเตอร์ด้านหน้านะครับอ่ะแจ้งให้ทราบก่อนนะวันนี้เราไม่มาคุยที่ตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยที่ตัวรถตอนเราแต่งเสร็จตอนเราใส่เบรกเสร็จเลยทีเดียวเนาะ นะครับนี่ เห็นไหม หล่อเลยนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับที่ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อวิกเตอร์ก็มีสองแบบแบบแนบแบบนี้ นะแบบแนบก็คือมันจะใส่แนบกับของเดิมไปเลยนะครับกับแบบโป่งใช่ไหมครับถ้าแบบโป่งมันก็จะโป่งออกมานะเป็นคิ้วล้อสี่นิ้วใช่ไหมครับที่เป็นทรงที่โป่งออกมาหน่อยนะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็แจ้งก็ได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบไหนการใส่คิ้วล้อกับล้อมันจะทำให้รถดูเป็นคนละสไตล์กันเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นลูกค้าหลายท่านใส่คิ้วล้อแบบแนบ กับล้อเดิมใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดเราใส่คิ้วล้อแบบโป่งกับล้อเดิมล้อมันจะดูหุบ ใช่ไหมเขาก็เลยทำคิ้วล้อแบบแนบนะครับใส่กับล้อเดิม อ่ามันก็จะพอดีหรือบางคนต้องการให้มันดูแบบล้นนะครับล้นนิดๆนะแบบเนี่ยสไตล์วัยรุ่นอย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนแม็กใช่ไหมครับเปลี่ยนยางแล้วก็ใช้คิ้วล้อแบบแนบเนี่ยทรงก็จะออกมาเป็นสไตล์แบบเป็นแบบนี้ นะฮะหรือท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่อยากได้แบบ ล้อไม่ล้นพี่ชอบเปลี่ยนล้อพี่อยากได้ล้อแต่งเท่ๆแล้วล้อไม่ล้นพี่ก็ใส่ล้อแต่งใช่ไหมครับแล้วก็ใส่คิ้วล้อแบบโป่งเนาะคิ้วล้อสี่นิ้วมันก็จะคุมเรื่องของตัวล้อแม็กเข้าไปนะครับมันก็จะดูไม่ล้นนะนะครับเห็นไหม ตกแต่งได้หลายสไตล์เลยนะครับอ่ะขึ้นอยู่กับเราชอบเลยเนาะอะไรผมให้ดูข้างๆนะครับ คันนี้โหลดเนาะโหลดสองนิ้วคันนี้โหลดสองนิ้วอ่ะ จริงๆอะเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ตรงก่อนนะมันจะกลายเป็นหน้าเชิดนะ นะครับอันนี้โหลดโหลดลงสองนิ้วนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้โหลดลงสองนิ้วนะครับ ถามว่าโหลดต่ำกว่านี้ได้ไหมโหลดต่ำกว่านี้ได้นะครับจะโหลดลงสองนิ้ว สองจุดห้า ก็โหลดได้นะครับ อ่ามันขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะ มันขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับ อ่าเราจะโหลดขนาดไหนเราสามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว ชุดโหลด นะชุดโหลดก็มีหลายตัวถูกไหมครับชุดโหลดก็มีหลายตัว อ่าอย่างคันนี้ใส่คิงอ่าใส่ Queen Series นะครับก็ปรับได้ปรับระดับได้เหมือนกันแต่ระดับก็ปรับที่หัวได้นะครับบางคนจะใส่ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ตัวที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับจะใส่ สองจุดศูนย์ ใส่อะไรแจ้งได้นะครับก็แต่ละตัว feel ก็ต่างกันตอนใส่ช่วงล่างที่โหลดนี้ก็ต้องเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากถูกไหมครับเปลี่ยนโช้ค นะครับเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนหมดเลยเนาะแล้วเราก็เซตเอา อ่าในส่วนของล้ออย่างคันนี้ใส่เวก นะครับล้อผมไม่ลงแล้วกันนะครับล้อมันก็มีหลายแบรนด์หลายหลายตัวหลายเกรดนะครับมีตั้งแต่แบรนด์จีนแบรนด์ไทยนะครับไทยติดแบรนด์ระดับ ประเทศนะ แบรนด์เมกาแบรนด์โอ้ว้าวเยอะแยะมากมายนะครับและเดี๋ยวนี้จริงๆนั้น เอ่อเอาจริงๆอะคุณภาพมันก็มีความต่างแหละนะครับแต่ถ้าดูลายจริงๆมันจะเริ่มต่างกันแต่ดุมตรงกลางนะลายมันเริ่มเริ่มเหมือนกัน นะครับ แต่เรื่องของออฟเซ็ตตัวล้อแต่ละ แม็กแต่ละแบรนด์มันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับลองดูก่อนเนาะเราชอบแบรนด์ไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับงบแต่งรถขึ้นอยู่กับงบให้นึกถึงอารมณ์บ้านนะครับ เราจะเลือกผ้าม่านมันก็มีหลายเกรดล้อยางรถมันก็มีหลายเกรดนะครับชุดแต่งมันอาจจะแบบจบตายตัวอ่ะมันขึ้นอยู่กับเงินนะชุดแต่งมันก็จะมีอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่เรื่องเบรกเรื่องล้อเรื่องยางมันก็มีหลายเกรดนะครับอันนี้ผมเรียนตามตรงเลยนะโดยเฉพาะตรงเรื่องของล้อเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะแม็กเงี้ยอ่ะแม็กเวกใช่ไหมครับเวกมีราคาอยู่แล้ว อ่ะอย่างเลนโซ่มีราคาไหมเลนโซ่ก็แพงนะครับแพงขึ้นไปกว่ามันก็ยังมีทั้ง Fuel ทั้ง เค เอ็ม ซี มีมีหลายอย่างทั้งสไตล์ออฟโรดสไตล์สปอร์ตนะครับขึ้นอยู่กับงบเราตั้งไว้ เนาะก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนมันมีทั้งสไตล์ออฟโรดสไตล์แบบ on-road สไตล์อะไรโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะอ่ะเรามาต่อกันที่ยาง นะครับเรามาต่อกันที่ยางเอาเดี๋ยวผมขอกลับไปเรื่องล้อนิดนึงก่อนนะครับล้ออยากให้ทุกท่าน เอ่อ ช่วยกัน นึกกันเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ จำไว้เลยนะล้อนะครับยิ่งบวกยิ่งหุบ ตัวเลขบวกเยอะๆนะยิ่งหุบตัวเลขลบเยอะๆมันยิ่งยื่นออกมาจากตัวรถ นะครับ ล้อเป็นปัจจัยสำคัญกว่ายางนะบางคนบอกว่าก็พี่ใส่ยางสองห้าห้า สองหกห้า สองเจ็ดห้าจะยื่นไหมนะครับยางมันมีส่วนนิดหน่อยนะครับหลักๆมันอยู่ที่ล้อนะครับเลี้ยวได้ไม่ได้ก็เกี่ยวนะนะครับ บางคนเนี่ยใส่ล้อออฟเซ็ตเท่ากันเลือกยางคนละชนิดเลี้ยวไม่ได้ก็มีนะครับอย่างนั้น เลือกให้ดีปรึกษาให้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องแก้ซื้อไปจะได้จบ นะครับอ่ะเรามาดูที่ตัวยางยางก็มีหลายประเภทเลยครับหลายยี่ห้อหลายเกรดหลายประเภทยางมีตั้งแต่ เอช ที วิ่งดอกเรียบนะไอ้พวกดอกที่มันติดรถมาใช่ไหมดอก เอช ที ดอกเรียบๆหัวโกนๆนะ เอ ที อ่ะก็เป็นที่ลุยขึ้นมาได้หน่อยนะครับ อาร์ ที ก็จะเนี่ยดอกมันก็จะลึกขึ้นมาอีก นะครับแต่สไตล์สุลต่านเนี่ยมันไม่มีใครใส่ เอ็ม ที หรอกแต่ยางจริงๆมันมี เอ็ม ที ด้วยถูกไหมที่เป็นสไตล์แบบพวกออฟโรดนะที่ดอกลึกๆไว้ใช้ลุย นะครับ วิ่งถนนดำดี ลุยได้น้อย ลุยได้เยอะวิ่งบนถนนดำได้น้อยครับมันย้อนศรกันเลย มันย้อนศรกันเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับมันยิงย้อนศรกัน เท่านั้นเองนะครับ และยางนะครับอยากให้ บางทีให้คำนึงก่อนนะครับกับการขับก่อนนะบางทีบางคนเนี่ย ยังไม่เคยขับ อาร์ ที เลย ใส่ อาร์ ที ไปปุ๊บตอนใช้ไปสักพักดังดังปุ๊บรับไม่ได้ นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับยางที่มีร่องดอกที่มันเอาแบบไว้ลุยได้เป็นหลัก นะครับวิ่งบนถนนดำได้แต่ตัวนี้มันลุยลุยได้มากกว่าวิ่งบนถนนดำเนี่ยมันมีเสียงอยู่แล้วนะครับ ตอนเจอน้ำตอนเจออะไรต้องระวัง นะครับมันไม่เหมือนยางที่เป็นดอกเรียบนะครับบางที เท่เราต้องดูด้วยนะเอาความปลอดภัยก่อนนะเรารู้จักมันหรือยังนะครับไอ้เท่มันอยากทุกคนอยากเท่อยากหล่อหมดนะครับแต่บางทีมองความปลอดภัยก่อนนะส่วนหลายๆท่านนะครับผมเชื่อได้ว่าเคยขับรถมาเยอะกว่าผมนะครับเป็นกว่าผมนะครับอันนั้นคือแล้วแต่เราอิสระเลยว่าเราจะใส่ เอ ที อาร์ ที จะใส่อะไรนะครับได้หมดเลยนะครับแต่เราก็อยากให้คำปรึกษาเพราะว่าบางท่านน่ะ เขาไม่รู้จริงๆเขามาจากรถเก๋งหรือบางท่านเป็นรถคันแรกเลยอ่ะ ใช่ป่ะเขาไม่รู้นะครับผมก็ต้องอธิบายนะครับผมก็อยากให้ให้ ให้รู้กันเนาะตอนเราซื้อรถนะครับส่วนท่านที่รู้แล้วก็แน่นอนครับมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะเราก็เลือกได้ นะครับ ความกว้างของยาง นะครับความสูงของแก้ม มีผลหมดครับ ใส่ล้อออฟเซ็ตเท่ากันยางคนละประเภทหน้ากว้างหน้าแคบไม่เหมือนกันนะครับรัศมีความสูงมันไม่เท่ากันเลี้ยวติดไม่ติดนะครับอันนี้คุยให้คำปรึกษาดีๆนะเห็นออกไปหลายคนแล้วนะโทรมาก๊อฟเลี้ยวติดเลี้ยวติดแล้วบางคนต้องปาดนะครับ เอาไปวิ่งแล้วมีแต่เสียเงินแก้นะ ถ้าออกไปไม่จบตั้งแต่แรกนะครับใช้เงินแก้อย่างเดียวนะอันนี้ก็พวกนี้ก็ทั่วไป นะอ่ะอย่างอันนี้ wrap นะเป็นครึ่งคันนะครับ wrap ครึ่งคันมันก็จะสตาร์ทจากจุดนี้ นะ wrap ครึ่งคันก็จะสตาร์ทจากจุดนี้ นะครับแล้วก็บรรจบที่จุดนี้ นะครับบรรจบที่จุดนี้เห็นปะมันจะได้สันขอบนี้พอดีนะครับอ่ะหรือ นะครับบางคนบอกว่าพี่ไม่อยาก wrap ครึ่งคัน แต่พี่อยากทำแบบ อารมณ์เหมือนพวกหลังคาดำ ได้เหมือนกันนะ นะครับพี่จะทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ wrap มันเฉพาะข้างบนก็ได้นะครับหรือจะ wrap แค่ท่อนตรงนี้ไปก็ได้นะครับพี่จะแต่งแบบไหนจะ wrap แบบไหนได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยนะครับ ก็เอาที่เราชอบ เอาให้มาดูด้านหลัง เห็นปะ ฮะ มันขึ้นอยู่กับเราชอบอะ จัดทรงอะนะครับ อย่างคันนี้ก็ wrap wrap ซะเลยนะเนี่ยอย่างพวกนี้ก็ wrap ได้นะครับ wrap หลังก็ได้ wrap ไฟหน้าก็ได้นะครับ wrap ไฟหลังอะมันไม่ค่อยมีผลหรอกนะครับมันไม่ค่อยมีผลหรอกเพราะว่ามันจะเห็นกันตอนเหยียบเบรกหรืออะไรเอาโอเคครับคนขับตาม นะครับมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะให้ให้แสงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าให้แสงสำหรับคนที่ขับตามน้อยลงกว่าเดิมเพราะมันมีการแรปสีเข้าไปอันนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธนะ อ่ะแต่ มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดบอกว่าโหกอล์ฟติดไปแล้วพี่จะมองไม่เห็นนะดูดิ บอกสิว่ามองไม่เห็นไม่ใช่นะ นะครับเนี่ยอันเนี้ยไม่มีผลหรอกครับ ไม่มีผลหรอกนี่หลียังเป็นขนาดนี้ถ้าเบรกก็แสบตานะครับอันนี้คือมันก็แรปเพื่อให้ดูสวยนะครับแรปข้างหลังเนี่ยกับไฟถังเนี่ยผมแบบ ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะแต่แรปไฟหน้านะครับสำหรับผมลูกค้าต้องเลือกดีๆนะครับเพราะว่าอะไรการแรปไฟหน้าแรปใส เพื่อให้มันกันรอยอ่ะโอเค แรปสีที่เป็นสีชานะครับเมื่อแรปสียิ่ง มีแรปเกี่ยวกับสีเข้าไปเรื่อยๆนะครับไฟหน้ามันจะ drop ไม่งั้นถ้ากับว่าความสว่างของการมองเห็นเรามันจะ drop ลงนะฮะผมทำให้ได้หมดเลยครับทุกอย่างอ่ะเออแต่ว่าตอนจะทำบางทีเอ้ยทำไมก๊อฟต้องนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าผมออกไปแล้วรู้นะครับแล้วเลือกไม่ใช่ออกไปปุ๊บไม่รู้อะไรเลยแล้วไปใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้เงินแก้ปัญหานะนะครับสำหรับบางคนไม่มีปัญหาหรอกครับ เออแต่ บางท่านน่ะ เขาไม่รู้แล้วเราไม่ให้คำปรึกษาเราแต่งให้ไปอย่างเดียวตอนเขาขับไม่ได้เขาก็เสียเงิน นะฮะ อ่ะก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องแรปไฟอ่ะเรามาดูสเกิร์ตด้านหลังนะมาดูชุดแต่งวิกเตอร์ก่อนนะครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้มีสองแบบเหมือนกันนะครับมี วี หนึ่ง กับ วี สอง เนาะก็ชอบแบบไหนก็เลือกเอา นะแล้วก็ท่อนะมีสองแบบเหมือนกันมีท่อทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้กับไอ้ท่อทรงเลขแปด นะครับก็เลือกเอาสีจะให้สีเป็นอะไรเนี่ยไม่เอาดำก็แจ้งได้จะใส่สีเติมตรงไหนลบตรงไหนแจ้งได้หมดนะครับท่อจากที่เป็นโครเมียมอย่างนี้จะเอาท่อแบบ ท่อดำก็แจ้งได้นะครับใส่ท่ออย่างนี้ปุ๊บมันเป็นท่อหลอกใช่ไหมจะใส่ท่อจริงออกข้างออกอะไรทำได้หมดนะครับและท่อเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะ ไม่ใช่เห็นคนอื่นนะครับเอเวอเรสต์แล้วไปซื้อท่อมาใส่นะครับ ใส่ก็ต้องตรงรุ่นตรงปีด้วยนะ เดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บใส่เครื่องโชว์นะนะครับ ใส่ให้ดีนะครับปรึกษาให้ดีแต่งให้จบนะ นะฮะนี่ ก็วันนี้อ่ะก็เนี่ยพามาดูทรง วัยรุ่นดูไบสุลต่าน นั่นแหละอะไรสักอย่างนะครับก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะนะครับ ก็เนี่ยเลยนะครับเหมือนที่บอกครับ ทุกอย่างการแต่งนะครับ ผมเป็นแค่ที่ปรึกษา นะครับผมต้องถามต้องบอก ส่วนลูกค้านะครับ เลือกได้เลยลูกค้าจะแต่งแบบไหนนะ ผมแต่งให้ได้ทุกแบบนะครับขึ้นอยู่กับงบ นะฮะ ยางมันก็มีเหมือนที่บอกอะเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับงบนะครับยางล้ออะไรนะครับ ก็แจ้งมาได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับบางท่านนะครับก็ ขีดไว้นิดนึงนะว่าเราจะแต่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านี้เท่านี้เพราะรถนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ตกแต่งมันก็ออกมาเรื่อยๆแต่งไม่จบหรอกครับ <laughs> มันแต่งไม่จบหรอกอ่ะแต่ก็อันนี้พามาดูนะครับ สำหรับทรงสุลต่านหรือบางคนเรียกวัยวัยรุ่นดูไบ นะครับอ่ะก็แต่งได้กับทุกรุ่นนะครับแต่งได้กับทุกสีนะครับยังไงนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะซื้อ Ford นะครับ Everest หรือลูกค้านะครับที่กำลัง เลือกจะตกแต่งแบบออกรถไปแล้วแล้วเลือกจะตกแต่งนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ